สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนครับวันนี้นะครับมีข่าวเกม ragnarok มาฝากกันอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ragnarok ภาคใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดให้เราเล่นกันทั้งบนมือถือแล้วก็ PC เป็นแบบ cross platform นั่นเองครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อเกมตอนนี้ว่า Ragnarok Project Meta หรือว่า RO3 นั่นเองครับซึ่งเกมนี้นะครับกำลังจะไปเปิดตัวที่งาน gstar ที่ประเทศเกาหลีในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับเป็น ragnarok มือถือ Cross Platform กับ PC ลิขสิทธิ์แท้นะครับผมที่ทุกคนจะได้เล่นกันแน่นอนนะครับในปี 2025 นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมมาทำคลิปหรือว่ามาแจ้งข่าวเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมีการรับสมัครนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปร่วมงานและในงานก็น่าจะมีเรื่องของการได้ลองเล่นแล้วก็สัมผัสตัวเกมนะครับของ Ragnarok Project Meta ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับโดยในภาพนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับผมเรื่องของปาร์ตี้นะครับว่าในงานเนี่ยก็จะมีปาร์ตี้นะมีแบบว่าเลี้ยงฉลองกันนะครับแล้วก็มีดื่มด่ำกับการผจญภัยที่เซาเกตแบบออฟไลน์นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวพวก Roadmap หรือว่าแผนพัฒนาของ RO เวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็มีการรับของขวัญพิเศษรวมถึง Headwear Limited ด้วยนั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาเนี่ยเขายังบอกว่าโปรดติดตามไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าร่วมนะครับโปรเจกต์นี้หรือว่าเข้าร่วมการ test ของตัวเกมเวอร์ชันใหม่นี้หรือว่าอยากสัมผัสเป็นคนแรกๆที่ จะได้เล่นเกมนี้นะครับผมก็เข้ามาที่ลงทะเบียนได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้ครับเป็นหน้าต่าง survey นะครับแล้วก็มีคำถามที่จะคอยถามเรานั่นเองอย่างข้อแรกก็จะถามว่าเราเล่น Ragnarok ออนไลน์มากี่ปีนะครับอันนี้เราก็สามารถตอบตามความจริงของเราได้เลยนะครับเคยเล่น High Class หรือไม่นะครับถ้าเคยก็บอกว่าใช่ไม่เคยก็บอกว่าไม่นะครับ แล้วก็ RO อันไหนบ้างที่เราเคยเล่นมากกว่า 6 เดือนนะครับผมอย่างตัวผมก็ ROX นะครับ RO Origin นะครับผม ROM 3 อันนี้หลักๆที่ผมเล่นยาวๆอันอื่นก็เคยเล่นแต่อาจจะไม่ถึง 6 เดือนนะครับก็ลองตอบไปตามของเราได้เลยนะครับแล้วก็ข้อนี้นะครับก็เลือกเล่นอาชีพไหนเป็นประจำนะครับก็สามารถที่จะติ๊กได้นะครับแล้วก็มีด้วยนะฮะว่าเราเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ เคยเติมเงินสูงสุดใน RO เท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าเป็นสายฟรีก็กดตรงนี้นะแล้วก็ดูว่าเราเติมเท่าไหร่ก็เลือกกันไปอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผมแล้วก็ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่ตรงกับความชอบของคุณใน RO มากที่สุดนะครับอันนี้คุณก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับมาดูหน้าต่อไปนิดหนึ่งนะครับหน้าต่อไปเนี่ยก็คือคุณชอบเกมแนว MMO มากแค่ไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมแนว MMO ตลอดนะครับเกมเก็บเวล Multiplayer Online Role Playing Game เนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาตอบได้เลยนะครับผมว่าชอบมากชอบเป็นพิเศษนะครับหรือว่าเฉยๆหรือยังไงนะครับก็สามารถมาตอบตรงนี้ได้ครับแล้วก็เกม MMO ที่เคยเล่นอื่นๆนะครับคุณสามารถที่จะมานั่งติ๊กได้ครับ Nightcrow Mu Origin หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณสามารถที่จะติ๊กได้เลยนะครับว่าคุณเคยเล่นเกมไหนบ้างนะครับแล้วก็เขาจะถามว่าเราเล่น MMO เนี่ยบนมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์หรือว่าทั้ง2อย่างนะครับคุณก็สามารถติ๊กไปได้นะครับผมแล้วก็นี่ครับสถานะโซเชียลของคุณในเกมประเภท MMO คืออะไรนะครับก็จะมีทั้งแบบพยายามไปรู้จักเพื่อนใหม่ๆหรือเล่นคนเดียวเล่นกับเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะมาติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คุณคิดว่าระดับการเล่นเกมมือถือประเภท MMO เป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือเขาให้เราประเมินตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยเล่น MMO เนี่ยระดับไหนจะเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญเลยไหมหรือว่าขั้นสูงนะฮะหรือว่าจะเป็นมือใหม่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราติ๊กในส่วนของว่าเราเนี่ยเล่น MMO เนาะมันก็จะมีเรื่องของกิลด์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ในตำแหน่งไหนในเกมนั่นเองครับถัดมาเนี่ยเขาก็จะถามว่าในช่วง 6 เดือนเนี่ยคุณเล่นเกมแนวอื่นบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับตรงนี้เขาก็จะมี MMO ให้ติ๊กอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหัวข้ออื่นๆให้ติ๊กด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Idle Survival Sport Casual MOBA นะครับก็มีทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะลองติ๊กได้เลยนะครับผมว่าเพื่อนๆเล่นแนวไหนมาบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาจะถามว่าคุณอาศัยอยู่ในเมืองอะไรนะครับก็ให้ตอบว่ากรุงเทพนะฮะถ้าตอบว่าอื่นๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า จะได้เข้าร่วมการทดสอบหรือว่าเข้าร่วมงานของตัวปาร์ตี้นี้ไหมนะครับก็ถ้าใครแบบว่า อยู่กรุงเทพก็ติ๊กกรุงเทพเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดและอยากจะ test จริงๆอาจจะติ๊กกรุงเทพไว้ก่อนแล้วก็รอเขาประกาศวันก็ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เขาจะขอข้อมูลนิดนึงนะครับเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์ ID Line ชื่อ Line แล้วก็ที่อยู่ของอีเมลนะครับก็คืออีเมลเรานั่นแหละนะตรงนี้เราก็ใส่ข้อมูลของเราไปได้เลยเผื่อเขาจะติดต่อกลับไปนะครับว่าคุณจะได้ไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ว่าคุณได้รู้จักเรื่องนี้จากใครนั่นเองนะครับก็มีทั้ง พี่ป๊อป Channel นะครับพี่ชิปดอนนะครับ RO Festa แล้วก็ Laser Go รวมถึงตัวผมนั่นเองนะครับผมก็ใครดูคลิปนี้ก็ฝากติ๊ก KOL Junqko ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ให้เลือกเพศอายุนะครับแล้วก็อาชีพปัจจุบันของท่านนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับก็จะเป็นการทำ survey เสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยจะมีอะไรประกาศยังไงเนี่ยคุณสามารถที่จะ add ไลน์นะครับของตัว Ro Project Meta ไว้ได้ที่ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับเวลามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับ Ro Project Meta ก็จะมีการประกาศผ่านทางไลน์นั่นเองนะครับเพราะว่านี้เป็นเรียกได้ว่าเป็น phase แบบว่า phase แรกเลยก็ว่าได้นะครับของตัวเกมที่ เปิดมาให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้ามาลงทะเบียนแล้วก็ อยากคนที่อยากจะทดสอบจริงๆหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับ RO จริงๆนะครับผมก็อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น phase แรกเลยก่อนที่เกมจะปล่อย teaser อะไรด้วยซ้ำนะครับก็อย่าลืมนะครับมาลองลงทะเบียนดูแต่ว่าต้องเป็นคนที่สะดวกไปลงทะเบียนแล้วก็ไปเล่นที่งานด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือคุณจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่ามาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นโอกาสให้ใครหลายๆคนได้เข้าไป test ตัวเกมตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ